ที่บ้านพักภายในซอยตอง5นาเกลือครับก็ได้มีกลุ่มนักการเมืองผู้นำท้องถิ่นข้าราชการพ่อค้าผู้นำศาสนาและประชาชนจำนวนมากอาทินายสนธยาคุณปลื้มรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมพร้อมด้วยภริยานายวิทยาคุณปลื้มนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีนายชวลิตแสงอุทัยนายอำเภอบางละมุงนายปรเมศงามพิเชษสสจังหวัดชลบุรีนายสันศักดิ์จรูญงามพิเชษสสจังหวัดชลบุรีนายชาญยุทธ เฮงตระกูลที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยนายมายชยนิตนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองหนองปรือเดินทางเข้าร่วมมอบกระเช้าดอกไม้พร้อมกล่าวอวยพรและร่วมพิธีทางสงฆ์เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันเกิดครบรอบปีที่ 39 ของนายอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาโดยมีภริยาพร้อมนางสตินคุณปลื้มประธานกลุ่มพัฒนาสตรีจังหวัดชลบุรีพร้อมด้วยครอบครัวคุณปลื้มร่วมให้การต้อนรับ สำหรับพิธีการดังกล่าวในช่วงเช้านายอิทธิพลคุณปลื้มนายกเมืองพัทยาก็ได้ทำพิธีสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในบ้านเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนที่จะเปิดโอกาสให้ตัวแทนจากภาคต่างๆเข้าร่วมอวยพรนะครับ ซึ่งก็พบว่าบรรยากาศนั้นเป็นไปอย่างคึกคักเนื่องจากมีประชาชนเดินทางเข้าร่วมอวยพรกันอย่างคับคั่งจนได้เวลานายอิทธิพลคุณปลื้มในฐานะประธานฝ่ายฆราวาสก็ได้ทำพิธีจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่จะมีการนมัสการพระเถรานุเถระชั้นผู้ใหญ่ร่วมเจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลจากนั้นจึงได้ทำพิธีประพรมน้ำพระพุทธมนต์ก่อนที่เจ้าภาพจะนำแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมถวายเครื่องไทยธรรมพระสงฆ์ให้ศีลให้พรก่อนเดินทางกลับจากนั้นจึงได้ร่วมจัดเลี้ยงอาหารสำหรับแขกที่เดินทางร่วมงานซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเป็นกันเองอย่างยิ่ง